สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับพบกับคุณครู Denchai Chaithawip อีกเช่นเคยนะครับในรายวิชาประวัติศาสตร์ไทยสำหรับนักเรียนชั้นม หนึ่ง นะครับ รหัสวิชาก็สสองหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่นะครับสำหรับเทอมนี้คุณครูมีอะไรที่จะแจ้งให้นักเรียนทราบบ้างติดตามรับชมรับฟังอย่างตั้งอกตั้งใจนะครับ สำหรับเรื่องที่คุณครูจะบอกในคลิปนี้นะครับมีสามเรื่องสำคัญด้วยกันนะครับเรื่องแรกเลยนะครับก็คือคำอธิบายรายวิชาเรื่องที่สองจะเป็นการ แนะนำในการเรียนแต่ละหน่วยนะครับและก็ คุณครูก็จะพูดถึงตัวชี้วัดด้วยนะครับว่านักเรียนสามารถที่จะดูตัวชี้วัดได้ที่ไหนนะครับ สำหรับคำอธิบายรายวิชาประวัติศาสตร์ไทยม หนึ่ง รหัสสสองหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ ก็จะมีคำอธิบายรายวิชาดังต่อไปนี้นะครับ ศึกษาความหมายความสำคัญของประวัติศาสตร์ และวิธีการทางประวัติศาสตร์ นำวิธีการทางประวัติศาสตร์สืบค้นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ไทย ที่มีอยู่ในท้องถิ่นตนเอง ตัวอย่างการวิเคราะห์หลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทยสมัยสุโขทัยทั้งหลักฐานชั้นต้นและหลักฐานชั้นรอง ศึกษาปัจจัยทางภูมิศาสตร์ ที่ส่งผลต่อพัฒนาการของประเทศต่างๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมทั้งพัฒนาการทางด้านสังคม เศรษฐกิจ การเมือง การปกครองของประเทศต่างๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และความร่วมมือของประเทศสมาชิกในการรวมกลุ่มเป็นสมาคมประชาชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อาเซียน ศึกษาความสำคัญของแหล่งอารยธรรมในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ได้รับการยกย่องเป็นมรดกทางวัฒนธรรม อิทธิพลของอารยธรรมโบราณในดินแดนไทยที่มีต่อพัฒนาการของสังคมไทย ในปัจจุบัน โดยใช้ทักษะการวิเคราะห์ การตีความ การแยกแยะ การวินิจฉัย การสร้างความรู้ใหม่ การให้เหตุผล การสำรวจ การรวบรวมข้อมูล การวิเคราะห์ และการสังเคราะห์ข้อมูล เพื่อให้เข้าใจและเห็นความสำคัญของประวัติศาสตร์ในการดำเนินชีวิต สามารถใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ สืบค้นเรื่องราว ในท้องถิ่นของตนเอง ความรู้ใหม่ ที่ตน สืบค้นได้ และข้อเท็จจริงเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยในสมัยสุโขทัย จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ เข้าใจพัฒนาการของมนุษยชาติที่มีความเปลี่ยนแปลงจากอดีตจนถึงปัจจุบัน และผลกระทบที่มีต่อสังคมไทย เข้าใจและอยู่ร่วมกันในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับตัวชี้วัดนะครับ นักเรียนก็สามารถที่จะดูได้ในเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่คุณครูสร้างขึ้นเพื่อให้นักเรียน ได้มาเรียนรู้ในนี้ ตัวชี้วัดนะครับ เมื่อเราเลื่อนลงมาดูที่หน่วยการเรียนรู้นะครับ เราจะพบองค์ประกอบว่ามันมีตัวชี้วัด อยู่ข้างๆแถบ หน่วย หน่วยการเรียนรู้นี้เองนะครับ เราก็คลิกดูตรงนี้ มันก็จะโชว์ตัวชี้วัดในหน่วยนี้ให้นักเรียนได้รู้นะครับ ไปแต่ละหน่วยแต่ละหน่วย นักเรียนต้องดูตัวชี้วัดว่า หลักสูตรต้องการให้นักเรียน ทำอะไรนะครับ ในที่นี้คือนำวิธีการทางประวัติศาสตร์มาใช้ศึกษาเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์นะแปลว่าเราต้องรู้ว่าวิธีการทางประวัติศาสตร์นั้นมันมีอะไรบ้าง และเราจะต้องเอาไปใช้จริงๆในการศึกษาเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ ซึ่งในคำอธิบายรายวิชาระบุเอาไว้ว่า เอาไปใช้ศึกษา เหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ ที่มีอยู่ในท้องถิ่นนะครับ ต่อไปองค์ประกอบอื่นๆก็จะมีเรื่องของใบความรู้นะครับ ถ้าเราคลิกดูนะครับ ก็จะมีหัวข้อย่อยปรากฏลงมา ใบงานนะครับ แหล่งเรียนรู้ และก็เกมการศึกษา นี่คือแต่ละหน่วยก็จะประกอบด้วยสิ่งที่ เป็นภาระงาน และก็ชิ้นงาน แล้วก็การวัดผลประเมินผลที่นักเรียนจะ ได้ดำเนินการได้ทำนะครับในการเรียน ทีนี้นะครับคุณครูก็จะแนะนำ วิธีการที่จะเรียนในแต่ละหน่วยนะครับ ว่า เราควรเรียนอย่างไรนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับที่นักเรียนควรทำความเข้าใจหลังจากที่เราได้ศึกษาคำอธิบายรายวิชาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ควรที่จะมาศึกษาตัวชี้วัด ตามที่คุณครูได้บอกไว้นะครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วจากนั้นเราจึงศึกษาใบความรู้นะครับ พอศึกษาใบความรู้แล้วอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ ก็มาดูที่แหล่งเรียนรู้นะครับ แหล่งเรียนรู้ซึ่งอยู่ในนี้นะครับ ใบความรู้กับแหล่งเรียนรู้ จากนั้นก็ดูที่ใบงานนะครับ เมื่อเรามีความเข้าใจมากขึ้นแล้วก็ทำใบงานนะครับทำใบงาน แล้วก็เข้าวัดผลประเมินผลตนเองด้วยการเล่นเกมการศึกษา นะครับเพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้ก็ให้วางแผนว่าจะทำ ไป กี่กี่หัวข้อนะครับ ทำไปทีละหัวข้อให้มัน เสร็จไปตามลำดับนะครับหรือว่าหัวข้อไหนที่เกี่ยวข้องกันเราสามารถที่จะรวบใส่กันได้เนี่ย ศึกษาทีเดียวเอาไปทำทั้งใบงานเอาไปทำทั้ง เกมการศึกษาอันนี้ก็อยู่ที่ ตัวนักเรียนว่าจะสามารถ บริหารจัดการได้ เท่าไหร่นะครับ ทีนี้คุณครูก็จะบอกว่าใบงานแล้วก็เกมการศึกษาเนี่ยมันจะมีอยู่สองประเภทด้วยกันนะครับ ก็คือเป็นประเภทที่ทำไปเรียบร้อยแล้วจะคะแนนก็จะปรากฏให้เห็นทันที แล้วก็ประเภทที่ต้องรอครูตรวจก่อนจึงจะรู้คะแนนส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของอัตนัยนั่นเองนะครับ ถ้านักเรียนได้ทำใบงานหรือว่าเล่นเกมการศึกษาแล้วนะครับ ควรเก็บหลักฐานการส่งงานนะส่งให้ครูทราบ ใน Google Classroom ด้วยนะครับ โดยการ Capture แล้วก็แนบไฟล์ตัวนั้น ไปนะครับ ส่งใน Google Classroom ของคุณครูนะครับในรายวิชาที่นักเรียนเรียนนะครับ หัวข้อใดที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้กดทำเครื่องหมายว่าเสร็จสิ้นด้วยนะครับมิฉะนั้นแล้วคุณครูจะไม่สามารถตรวจให้คะแนนได้นะครับคะแนนก็จะไม่ไปปรากฏให้นักเรียนทราบ นะ นักเรียนก็จะ ติด ติด blacklist นะครับติดบัญชีที่ว่ายังไม่ส่งงานนั่นเองนะครับ เนื่องจากว่ายังไม่ได้ ทำเครื่องหมายว่าเสร็จสิ้นนะครับ นั้นใบงานของคุณครูหรือว่า แบบฝึกหัดแบบทดสอบนะครับของคุณครูเนี่ยที่สร้างขึ้นไม่ว่าจะโดยใช้ Google Form หรือใช้ แพลตฟอร์มอื่นๆสร้างนะครับ นักเรียนก็ควรจะรายงานคุณครูให้ทราบแล้วก็กดทำเครื่องหมายว่าเสร็จสิ้นใน Google Classroom ด้วยอันนี้เรามีปัญหาในเทอมที่แล้วนักเรียนหลายคนนะครับไม่ได้กดทำเครื่องหมายว่าเสร็จสิ้นก็คือ ขึ้นขึ้นมาขึ้นมาว่า มันรายงานว่าคุณนักเรียนยังไม่ส่งงานให้คุณครูเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้ก็ควรที่จะ แก้ไขกันในเทอมที่สองนี้นะครับเพราะว่าคุณครูก็จะใช้ สื่อการเรียนรู้แบบผสมผสานนะทั้งออนไลน์และก็ออนไซต์เข้าด้วยกันนะครับ เป็นลักษณะของเขาเรียกว่า blended learning นะครับ อ่าเป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนหลังจากที่ฟังรายละเอียดต่างๆไปเรียบร้อยแล้วนะครับคุณครูก็หวังว่านักเรียนจะมีความตั้งอกตั้งใจในการเรียนมากยิ่งขึ้นนะครับก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับได้ร่วมกันสร้างเหตุที่เราจะประสบความสำเร็จในการเรียนกันนะครับ ก็หวังว่านักเรียนทุกคนจะกระตือรือร้นและก็ให้ความร่วมมือนะครับสำหรับคลิปนี้คุณครูมีเรื่องฝากแค่เท่านี้นะครับ อ่า สวัสดีครับ